วิธีทำชุดเดรสมัดย้อมลายหินอ่อนนะคะคลิปนี้ทิพย์จะสอนตั้งแต่กระบวนการทำน้ำยาเลยนะคะ เพื่อให้เสื้อหลังย้อมมีสีสดสวย มาเลยค่ะ
นะคะก็เตรียม น้ำ1 ลิตรนะเพื่อนๆเตรียมทำตามทิปแบบละเอียดเป๊ะทุกขั้นตอนนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะมีผลต่อสีหลังย้อมด้วยนะคะ เตรียมสารส้ม 15 กรัมนะเติมน้ำส้มสายชูลงไปนะคะ 5 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำ1,000 ml เนี่ย1ลิตรเนี่ยใช้น้ำร้อนแล้วเราจะผสมสารส้ม 15 กรัมลงไปในน้ำร้อนแล้วน้ำส้มสายชู 5 ช้อนโต๊ะลงไปในน้ำร้อนแล้วคนให้ส่วนผสมเขาละลายนะให้สารส้มเขาละลาย เสร็จแล้วนะถ้าเป็นผ้าใหม่ที่ยังไม่เคยผ่านการใช้งานมาก่อนนะคะทิปแนะนำให้นำผ้าไปซักทำความสะอาดก่อนนะคะเพื่อที่ว่าให้เส้นใยเขาเนี่ยมีความอ่อนนุ่มลงเมื่อที่เวลาเราย้อมไปเนี่ยสีเขาจะได้ยึดเกาะได้ดีขึ้นนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเอาน้ำที่เราผสม เรียบร้อยแล้วนะราดไปบนผ้าได้เลยนะคะแล้วก็กดกดกดให้ผ้าเนี่ยจมลงไปในน้ำที่เราเตรียมไว้นะคะเพื่อนๆสามารถเพิ่มสัดส่วนเพื่อให้เหมาะสมกับผ้าได้นะคะก็เพิ่มตามสัดส่วนอย่างที่ทิพย์บอกไปในเบื้องต้นแล้วนะหมักผ้ากับน้ำยาที่เราผสมกันไว้เนี่ยนาน1 ชั่วโมงนะคะเดี๋ยวคลิปถัดไปทิพย์จะพาไปย้อมนะว่าทิพย์มีกระบวนการย้อมอย่างไรนะก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะโปรดติดตามค่ะถ้าอยากให้สี ติดด้านหลังด้วยเนี่ยเพื่อนๆนำผ้าต่างหากนะไปชุบสีก่อนนะสีย้อมก่อนที่เตรียมไว้นะนี่สีพื้นเขาจะเป็นสีเขียวมรกตใช่ไหม ทิพย์ก็จะเอาผ้าเนี่ยต่างหากไปชุบสีมรกตสีเขียวมรกตแล้วก็บิดนิดนึงนะคะเพื่อที่ว่าไม่ให้มันชุ่มจนเกินไปนะคะแล้วก็ ปูวางได้เลยนะคะ วางหาพลาสติกมารองก่อนทีหนึ่งแล้วก็เอาผ้าชิ้นเนี่ย วาง ปูได้เลยนะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาชิ้นงาน ผ้าของเราที่แช่น้ำยาไว้เนี่ย วางไว้บนผ้าอีกทีนึงเสร็จแล้วก็เอาใบไม้ดอกไม้ที่เราเตรียมกันไว้เนี่ย วางบนผ้าได้เลยนะคะแล้วก็ในขั้นตอนห่มสีเนี่ยทิพย์จะ เตรียมสีเตรียมผ้านำไปชุบ กับสีที่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็นำมาห่มได้เลยนะไอ้ตรงเนี้ยที่เขาเรียกว่าห่มสีนะคะห่มก็คือการเอาผ้าอีกผืนหนึ่งไปชุบสีนะเพื่อที่ว่าจะทำให้เสื้อ เขามีสีพื้นโดดเด่นขึ้นมานะเรียกว่าการห่มสีนะก็เอาผ้าชุบสีแล้วก็คลุมวางใบไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเอาผ้า คลุมยกชุบสีแล้วก็เอาไปคลุมอีกทีหนึ่งนะเสร็จแล้วเราก็เอาผ้าใบนะ หาแบบวัสดุอุปกรณ์เนี่ยหาจากใกล้ๆตัวก่อนอันนี้ก็ทิปก็อาจจะเป็นถุงดำก็ได้ถ้าเพื่อนๆไม่มีถุงพลาสติกหนาๆหรืออะไรเนี่ยเอาถุงดำก็ได้นะมาทำแล้วก็วาง คลุมให้เรียบร้อยให้มิดผ้าเลยนะแล้วก็ค่อยๆม้วนตามในคลิปวิดีโอได้เลยนะคะม้วนให้แน่นนิดนึงนะแล้วก็ม้วนเสร็จแล้วเนี่ยทิพย์จะใช้เชือกฟางนะพันเขาอีกทีนึงนะด้วยความที่ว่าเป็นหม้อนึ่งเล็กๆนะคะเพื่อนๆสามารถ เอาวัตถุดิบวัสดุอุปกรณ์เนี่ยที่เรามีอยู่นะไม่ต้องไปลงทุนอะไรนะเหมือนทิพย์เนี่ยทิพย์ก็เอาหม้อนึ่งเล็กๆนี่แหละนะคะมานึ่งนะคะแล้วเราก็จะนึ่งใช้เตาถ่านนึ่งนะจนไฟเขาดับไปเองนะทิพย์ก็ถึงค่อยยกลงนะก็ยกลงเสร็จแล้วทิพย์ก็ พักให้เขาเย็นนิดนึงนะเพราะว่าแล้วก็แกะชิ้นงานได้เลยนะอันนี้ทิพย์ก็ไม่ได้เอาไปตากจนแห้งอะไรนะทิพย์จะแกะชิ้นงานเลยนะมันก็ไม่ได้มีผลต่อสีหลังย้อมอะไรนะทิพย์ก็ย้อมให้ดูแล้วนะก็เสร็จแล้วไปก็ล้างน้ำเปล่าออกนิดนึงนะเพื่อให้สีเขา เศษใบไม้เศษดอกไม้ที่เราย้อมกันไว้เนี่ยหลุดออกแล้วก็ล้างเป็นการล้างสีด้วยนะก็เสร็จแล้วถ้าจะหยุดสีตกเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะน้ำยาล็อกสีครูพี่ทิพย์นะคะตัวนี้จะช่วยหยุดสีตกนะคะก็เป็นอันเสร็จนะคะแช่ล็อกสีเสร็จแล้วก็คือเป็นอันเสร็จเลยนะแล้วก็นี่ก็คือหน้าตาเสื้อที่เราย้อมกันไว้สวยไหมคะ <laughs> นี่ก็จะเป็นสีเหลืองจากดอกบัวพวงชมพูนะคะเป็นสีเหลืองออกเหลืองทอง แล้วก็ใบเขาเนี่ยก็จะให้สีเหลืองเช่นกันนะก็หาวัตถุดิบจากสิ่งรอบๆตัวเรานี่แหละนะก็เอามาประยุกต์ใส่กันนะก็ยอมไม่ใส่เล่นใส่อะไรก็ถ้าเพื่อนๆมีไอเดียจะไปทำขายก็ได้เลยนะคะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทิปได้ทำคลิปแนวแบ่งปันอีกนะคะ